อ่ะรู้หรือยังนะจ๊ะ กฎหมายจราจรทางบกเนี่ย ฉบับใหม่เขาเพิ่มโทษแล้วนะทุกคน บังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เพิ่มอะไรบ้างไปดูกันเลย ผู้ขับขี่ที่กระทำความผิดซ้ำนะ ข้อหาเมาแล้วขับ หมายความว่าซ้ำนะคะทุกคน คือเคยมีความผิดนี้แล้ว แล้วผิดข้อหาเดิม คือผิดครั้งแรกเนี่ย โทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท แต่แต่แต่ถ้าทำผิดซ้ำภายใน สอง ปี เพิ่มโทษจำคุกอีกเท่านึงเลยนะ ปรับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ฉะนั้นถ้าใครคิดว่าจะ drinking นะคะ หรือปาร์ตี้เนี่ย แนะแนะนำกลับกับเพื่อน กลับกับเพื่อน หรือไม่ก็ขึ้นแท็กซี่ หรือไม่ก็นอนที่นั่นเลยค่ะ